สวัสดีครับท่านผู้รับชมผู้รับฟังเกษตรกรนะครับ วันนี้จะ รีวิว การใช้สวิตชิ่ง มาใช้งานกับปั๊ม 2 แรงหรือ 1,500 วัตต์ในยามค่ำคืนวันนี้ มีโอกาสนะครับ 18.20 น.ค่ำคืนแล้วนะมืดแล้วนะครับ ก็คงจะไม่มีแดด แต่ว่าถ้าบางท่านอาจจะ กลับมา การใช้น้ำ ในเวลานี้นะครับในยามค่ำคืนทำอย่างไรวันนี้รีวิวให้เห็น นะครับรีวิวให้เห็นกับสวิตชิ่ง ขนาด 800 วัตต์ 2 เครื่องต่อขนานกัน ก็จะมีไดโอดกั้นอยู่ ครับ วันนี้รีวิวให้เห็นครับ เสียบปลั๊กนะครับเอาไฟบ้านเข้าในระบบในตู้นะครับผมทำปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ ทำปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็โยกคัทเอาท์ไปหาที่ไฟของสวิตชิ่งที่ปล่อยออกมาครับ ตอนนี้ปั๊มนะครับปั๊มโซล่าเซลล์ เริ่มทำงานแล้วนะครับด้วยแรงดันที่ 111 โวลต์นะครับ ซึ่งปั๊มขนาดนี้นะครับสามารถที่จะรับแรงดันได้นะครับ ความเร็วนะครับ 3,000 หน่อยๆนะครับเริ่มต้นนะครับ กระแส 9.6 แอมป์ นะครับ วัตต์ที่ได้ตอนนี้จากเครื่องนะครับก็ได้พันหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ